สวัสดีค่ะทราย MadameFin นะคะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่อาณาจักรแห่งความหอมนะคะ น้ำหอม MadameFin น้ำหอมที่จะช่วยบำบัดความรู้สึกอารมณ์นะคะ แล้วก็เรื่องบนเตียง เรื่องชีวิตคู่ การงานให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ก็หลายคนสงสัยว่าน้ำหอม MadameFin เนี่ยแตกต่างจากน้ำหอมทั่วไปยังไง น้ำหอม MadameFin นะคะ เป็นน้ำหอมที่ผสมสารฟีโรโมน ซึ่งตัวสารฟีโรโมนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะช่วยทำให้คนรอบข้างที่ได้กลิ่นของของเรานะคะทำให้อยากเข้าใกล้โดยไม่มีเหตุผล อยากกอดหรือว่าทำให้รู้สึกอ่าอยากเข้าใกล้ อยากกอด อยากมีอะไรด้วยแบบไม่มีเหตุผลนะคะ ซึ่ง หลาย ๆ คนตอนนี้คงจะเห็นโฆษณาน้ำหอม MadameFin ในเพจและใน Facebook เนี่ยค่อนข้างเยอะ หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ย อันไหนคือพี่ทราย แล้วเนี่ย add ไลน์เข้ามาเนี่ยจะเจอพี่ทรายตัวจริงหรือเปล่า อยากปรึกษากับพี่ทรายโดยตรงว่าเจอปัญหาแบบนี้ แฟนไม่ทำการบ้าน มีปัญหาเรื่องบนเตียง ความหวานหายไปอย่างเงี้ย อยากปรึกษากับพี่ทรายโดยตรง จะติดต่อพี่ทรายได้ทางไหนบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวทรายขออนุญาตชี้แจงไว้นิดนึงว่าตอนนี้ค่อนข้างมีมิจฉาชีพค่อนข้างเยอะ คือลูกค้าเจอค่อนข้างเยอะแล้วว่า add ไลน์ไปไม่รู้ว่าคุยกับพี่ทรายจริงไหม เพราะว่าเป็นรูปพี่ทรายหมดเลย เดี๋ยวพี่ทรายจะทิ้งไลน์ไว้ให้นะคะ ที่ติดอยู่ตรงนี้คือเป็นลิงก์ไลน์ของพี่ทรายโดยตรง add แค่นี้เท่านั้น ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ แล้วบอกว่าเป็นพี่ทรายเนี่ย พี่ทรายขออนุญาตให้ให้มองเลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ อยากคุยอะไร อยากปรึกษาอะไร เลือกน้ำหอมกลิ่น เลือกกลิ่นไม่ถูก อยากคุยกับพี่ทรายโดยตรง add ไลน์เข้ามาตามนี้ที่พี่ทรายให้ไว้นะคะทรายขอฝากน้ำหอม MadameFin ไว้ให้สาวๆด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากเสริมสร้างเสน่ห์โดยที่ไม่ต้องพึ่งไสยศาสตร์ ไม่อยากศัลยกรรม อยากให้มีชีวิตรักที่ดีขึ้นหวานชื่นขึ้น ฝากน้ำหอม MadameFin ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะเสน่ห์สร้างได้ง่ายด้วยตัวคุณเองค่ะ
So let's ride this love train till we both fall off. Feelings getting stronger. And I don't wanna live without your love.